ยอมาดูผมจัดมาเมื่อนี้ถือว่า สุดยอดของอลังการนะครับ ด้วยจิตด้วยใจพี่น้องเตรียมมาเนาะวันนี้เราแสดงให้เห็นว่า ความช่วยความงามนะครับของประเพณีวัฒนธรรม ให้คนไทยล้านนาของสันติสุขเรา ไม่ได้น้อยหน้าไผ่นะครับเพราะงั้นเมื่อนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องบ้านห้วยยอ และคณะสถาบ้านห้วยยอก็ขอบคุณพี่น้องบ้านดูผมเป็นอย่างยิ่ง ที่ ทำมาอลังการ เต็มที่นะครับ เมื่อนี้ก็มีวัตถุถาวรทางนางเอกมานำนะครับทางเขตบ้านห้วยยอซึ่งทางนางเอกนี้ ในวัดพื้นบ้านแบบนี้บ่มีแล้วนะครับ คนรุ่นหลังเยาวชนรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็บ่ได้เห็น วันนี้ก็ถือว่า คณะสถาห้วยยอได้ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านผู้ใหญ่สมนึกนะครับทำใจนะครับเป็นอย่างสูงที่ได้ประสานงานมานะครับ มาให้ลูกหลานรุ่นลูกรุ่นหลาน ได้เห็นในวัดในวิหารของเรานะครับที่ว่ามันนี้ถือว่าสุดยอดของการจัดงาน ขบวนเข้ามาแห่ตั้งแต่เข้ามา ในบ้านห้วยยอนะครับ พี่น้องบ้านห้วยยอก็ขอขอบคุณ มาอลังการเรียบร้อยแล้วก็บัตรเข้าแล้วนะครับขอเชิญเลยทางซ้ายมือนี้เป็นซุ้มอาหาร ถ้าบ่สะดวกก็เข้าตามทุกบ้านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ครับ อันนั้นก็เป็นเสียงของท่านเฮียนแพ้วนะครับโฆษกประจำหมู่บ้านนะครับในวันนี้นะครับก็ ขบวนต่อไปนะครับขออนุญาตนะครับเนื่องจากว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับมาจากหลายที่นะครับนอกจากภาษากลางแล้วก็จะมีภาษาพื้นเมืองเหนือเฮาเนี่ยนะครับอู้เมืองเนี่ยนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับที่พยายามบ่งบอกที่พยายามอู้พยายามจ๋านะครับอู้ภาษาลาวบอกให้ท่านฟังก็คือคือ รากเหง้าของพ่อแม่พี่น้องคณะสถาบันดูพงนะครับภาษานั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการดำรงชีวิตนะครับของพ่อแม่พี่น้องคณะสถาบันดูพงนะครับซึ่งห้องตัวจริงว่าเป็นคนลาวนี่นะเนาะนะครับจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความอยู่ซึ่ง ความอยู่ซึ่ง ความเป็นบ้านดูพงนะครับก็คือ ภาษานะครับอันนี้ก็ขอ นำเรียนกับพ่อแม่พี่น้องท่านที่จะนำเสนอ นะครับครับพ่อแม่พี่น้องคณะสถาต่างบ้านต่างจองพ่อแม่พี่น้องเจ้าเมืองพงอำเภอสันติสุขหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างอำเภอต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัด ได้หู้ได้หันกันนะครับก็คือ การแสดงออกซึ่งท่วงท่าทำนองนะครับการแสดงออกถึงภาษาทางร่างกายนะครับที่การเอามาเป็นท่วงเป็นท่าโดยการจินตนาการนะครับในวิถีชีวิตประจำวันออกมาเป็นตา